มันตา
แจ็คมาจาก
หายไหม
ฮะ
ทีมไหนเนี่ย
ไอ ไอพันไทยไอ้พวกนั้นไอ้ไม้ไทยที่บอกบอกเออ เจลี่ไหมเออ
อันนี้มันตามตามสูตรผมมาอยู่
เออ
สี่พัน
ไม้ไทย
มันแซงเราไปสี่พัน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เปิดเองกันต้องเต็ม
โอ้โหในกลุ่มหน่อย
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
ออกจากปั๊มพุ่งมาบอก
นี่ไอ้ไฟแดง
เออ
ใช้เสียง
เออ
ไฟแดงเลยไฟแดงไปผม โบมือไงซ้าย
แต่ท่านก็นะครับ มาก็ยังเปิดเนี่ยผมเปิด
แค่ได้บอกแล้วแค่ได้บอกแล้ว
การเรียนรู้
เดี๋ยวลงเสร็จแล้วบอกว่ามีอีกไหม
โอ้ยใครจะเล่นน้ำก็เล่นเด้อ
แตกงี้เนาะ ร้อนๆเลยตรงนั้น
รออะไรอ่ะ
บ้างเลย
เรียกแบบปีห้าสี่อ่ะ
ไม่ยังดีกว่า
ไอ้อามไอ้อามโดดลงปุ๊บบอกไอ้เคชาวบ้านบอกไอ้เคลอยหัวไอ้อามแม่งไว้ขึ้นเรือไม่ได้ใช่ไหม ไอ้อาม เห็นรักษาไม่ได้ไม่ได้แล้วผมโดดลงไปเอง
แล้วเครื่องเรืออยู่ไหน